สาธุขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อม แด่พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านผู้มีศีล อันงดงามด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง และขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่สัมมาปฏิบัติ ท่านผู้มีบุญทุกท่าน กลับมาพบกันเช่นเดิมกับอาตมาภาพ กับผมข้าพเจ้าพระพัฒไพบูลย์อภิวัฒโน ซึ่งเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษ กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาโทสาขาวิปัสสนาภาวนา วันนี้เวลาสมมุติที่ ตี 3:30 น.ซึ่งว่างจากการทำวัด สวดมนต์ที่คือสวดมนต์ แผ่เมตตาที่กุฏิตนแล้วก็เอาเวลาอีกครึ่งชั่วโมงก่อนไปทำวัด มานำ พจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสตร์คำวัดที่พระเดชพระคุณพระ เจ้าคุณพระอาจารย์พระธรรมกิติวงศ์ได้บันทึกเขียนเอาไว้ หรือพ่อ ทองดีสุรเตโช เปลี่ยนธรรมเก้าประโยชน์ราชบัณฑิต ได้บันทึกเอาไว้ข้าพเจ้าก็นำมาอ่านมาส่งต่อให้กับ ผู้ที่สนใจในเรื่องของพุทธศาสตร์แต่เป็นคำพูด นะ ที่คนโบราณได้ตัด ได้เขียนไว้ได้บันทึกไว้ได้ กระทำไว้ อาตมาก็เลยนำคำ ของครูบาอาจารย์มาส่งต่อให้กับบุคคลรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าที่บังเอิญได้ยินได้ฟัง เพราะว่าเป็นการศึกษาในเรื่องของพุทธศาสตร์ เป็นคำวัดคำโบราณคำเก่าแก่ ได้มาอ่านเป็นตอนเป็นเรื่องให้ฟังวันนี้นำ หัวข้อพระไตรปิฎก มากล่าว ให้ฟัง คำวัดวันนี้พระไตรปิฎกหรือปิฎกนะพระบาลีแปล ปิฎก แปลตามรูปศัพท์ว่ากระจาดตะก้าไตรปิฎกจึงแปลว่าสามกระจาดหรือสามตะก้า ปิฎกแปลอีกอย่างหนึ่งว่าคัมภีร์ตำราหนังสือในนี้ไตรปิฎกจึงแปลว่าสามคัมภีร์ก็ได้ ไตรปิฎกโดยใจความหมายถึงหนังสือหรือคัมภีร์เป็นที่รวมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าไว้ทั้งหมด รวมทั้ง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัย พุทธกาลด้วย เรียกชื่อเต็มว่าพระไตรปิฎก หัวข้อที่หนึ่งพระไตรนาพระวินัยปิฎกที่รวมพระวินัยซึ่งเป็นข้อบัญญัติและข้อปฏิบัติ เพื่อความเรียบร้อยดีงาม หัวข้อที่สองพระสุตตันตปิฎกที่รวมคำสอนที่เป็นหลักปฏิบัติคือธรรมะต่างๆ หัวข้อที่สามพระอภิธรรมปิฎกที่รวมคำสอนที่เป็นหลัก ธรรมชั้นสูงล้วนๆไตรปิฎกในที่ทั่วไปหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งรวบรวมไว้เป็นหมวดหมู่ในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ก็ เป็นการเรียนรู้ร่วมกันมาดูหัวข้อไตรภพบ้าง ไตรภพแปลว่าภพสามหมายถึงโลกอันเป็นที่อยู่ของสัตว์สามระดับคือ หัวข้อที่หนึ่งกามภพนะหรือกามภพนะคือภพของสัตว์ผู้เกี่ยวข้องยังเกี่ยวเนื่องดูนะ ฟังดีๆนะ คือภพของสัตว์ผู้ยังเกี่ยวข้องยังเกี่ยวเนื่องอยู่กับกามได้แก่ อบายภูมิสี่มี นรก เปรต อสุรกายดิรัจฉาน โลกมนุษย์และสวรรค์หกชั้น เราก็ไปดูเรื่องของ กามาวจร หัวข้อที่สอง รูปภพนะภพของสัตว์ผู้ได้รูปฌานได้แก่ รูปพรหม16ชั้นตั้งแต่ชั้นปาริสัชชะนะจนถึงชั้นอากนิฏฐะ หัวข้อที่สามอรูปภพภพของสัตว์ผู้ได้อรูปฌานได้แก่ อรูปพรหมสี่ชั้นมีชั้นอากาสานัญ จายตนะเป็นต้น ภพทั้งสามนี้เรียกว่าไตรภูมิบ้างไตรโลกบ้างนะ มาดูหัวข้อไตรรัตน์กันบ้างไตรรัตน์แปลว่าแก้วสามดวงแก้วสามอย่าง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารัตน ไตร นะถ้าอยากทราบลึกลงไปก็ต้องไปดูในเรื่องของ รัตนไตรก็ต้องไปดูตำรา เรียกอีกด้วยความเคารพว่าพระไตรรัตน์หรือพระรัตนตรัยที่เรียกว่ารัตนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐมีค่าสูง และหาได้ยากเทียบด้วยดวงแก้วมณี ไตรลักษณ์คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งเรียกเต็มว่าพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ซึ่งได้แก่ พระพุทธคือท่านผู้ตรัสรู้ธรรมแล้วสอนให้ประชุมชนนะ ให้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจตามพระธรรมวินัยที่เรียกว่าพระพุทธเจ้า หัวข้อพระธรรมคือพระธรรมวินัยอันเป็นคำที่สั่งสอนของพระพุทธเจ้า หัวข้อพระสงฆ์คือหมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยนะ จบลงหัวข้อ มาดูหัวข้อไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์แปลว่าลักษณะสามอย่าง ไตรลักษณ์หมายถึงลักษณะหรือข้อกำหนดหรือสิ่งที่มีประจำอยู่ในตัวของสังขารทั้งปวงสามอย่าง คือ อานามาดูหัวข้อที่หนึ่งอนิจจตาความเป็นของไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลง ไปตลอดเวลา หัวข้อที่สอง ทุกขตาความเป็นทุกข์คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ หัวข้อที่สาม อนัตตาความเป็นของมิใช่ตัวตนความปราศจากอัตตา ลักษณะสามอย่างนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสามัญลักษณะคือลักษณะที่มีเสมอกันแก่สังขารทั้งปวง และอีกอย่าง หนึ่งว่า ธรรมนิยามคือกฎธรรมดาหรือข้อกำหนดที่แน่นอนของสังขารทั้งปวง มาดูหัวข้อไตรสรณคม ไตรสรณคมแปลว่าการถึงพระรัตนตรัยนะการถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ไตรสรณคมได้แก่การเปล่งวาจาขอถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก็ว่าไปเรื่อยทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิดังนี้เป็นต้น ไตรสรณคมเป็นการโน้มกายวาจา ใจ นำพระรัตนตรัยเข้าไป ไว้ในตน เพื่อแสดงว่าตนมีพระรัตนตรัยเป็นที่ระลึกนึกถึงและเป็นที่พึ่งตลอดไป และแสดงว่าตนเป็นพุทธามกะนะเขาเรียกว่าพุทธามกะ เป็นผู้รับนับถือพระพุทธศาสนาถ้าเราอยากทราบมาก อีกเราก็ต้องไปดูเรื่องของพุทธามกะ มาดูหัวข้อไตรสิกขา ไตรสิกขาแปลว่าสิกขาสามหมายถึงข้อสำหรับศึกษา การศึกษาข้อปฏิบัติ ที่พึงศึกษา การฝึกฝนอบรมตนในเรื่องที่พึงศึกษาสามอย่างกล่าวคือหัวข้อที่หนึ่ง อธิศีลสิกขาคือสิกขาเรื่องศีล อบรมปฏิบัติตนให้ถูกต้องดีงาม ให้บริสุทธิ์ตามหลักจุลศีลมัชฌิมศีลและมหาศีลตลอดถึงปฏิบัติอยู่ในหลัก อินทรีย์สังวร สติสัมปชัญญะและสันโดษ หัวข้อที่สองอธิจิตตสิกขาคือศึกษาเรื่องจิต อบรมจิตให้สงบมั่นคงเป็นสมาธิ ได้แก่ การบำเพ็ญสมถกรรมฐานของผู้สมบูรณ์ด้วยอริยศีลขันธ์จนได้บรรลุฌานสี่ หัวข้อที่สามอธิปัญญาสิกขา คือศึกษาเรื่องปัญญาอบรมตนให้เกิดปัญญาแจ่มแจ้ง ได้แก่การบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน ของผู้ได้ฌานแล้วจนได้บรรลุ วิชชาแปดคือเป็นพระอรหันต์ มาดูเรื่องของไตรอาศัยกันบ้าง ไตรอาศัยเป็นภาษาปากหมายถึงไตรจีวรที่นอกเหนือไปจากไตรคองหรือผ้าไตรที่ภิกษุอธิษฐานเป็นผ้าคอง มีพระวินัยกำหนดไว้ว่าภิกษุสามารถใช้ผ้าได้สามผืน ที่เรียกว่าไตรจีวร นะถ้าดูเรื่องนี้ ซึ่งในวันอุปสมบทพระ อุปัชฌาย์จะเป็นผู้มอบให้นำไปนุ่งห่มเมื่อสำเร็จพิธีแล้วภิกษุใหม่ จะอธิษฐานผ้าไตรจีวรที่ได้รับมอบมานั้นเป็นผ้าครองประจำตัวได้ เรียกตามนะเรียกผ้าไตรจีวรชุดนี้ว่าไตรคอง แต่ในวันอุปสมบทหรือหลังจากอุปสมบทแล้วจะมีผู้ถวายผ้าไตรแก่ภิกษุอีกคล้ายกับถวายเป็นผ้าที่อาศัยไตรครอง ท่านรับแล้วก็เก็บไว้เป็นอดิเรกจีวรนะดูเรื่องนี้ มิได้อธิษฐานเป็นไตรครองอีกจึงเรียกผ้าไตรแบบนี้ว่าไตรอาศัยเรียกว่าผ้าอาศัยก็มี ไตรอาศัยใช้เรียกได้ทั้งไตรเต็มและไตรแบ่งนะถ้าดูเรื่องนี้เราก็ต้องไปดูเรื่องของผ้าไตร มาดูหัวข้อถวายเนตรกันบ้าง ถวายเนตรเป็นชื่อพระพุทธรูปยืนปางหนึ่งเรียกว่า พระปางถวายเนตร พระปางถวายเนตรอยู่ในอิริยาบถยืนด้วย อาการนิ่งสำรวมลืมพระเนตรทั้งสองข้าง พระหัตถ์ขวาประกบทับพระหัตถ์ซ้ายอยู่หน้าพระเพลา ประวัติของพระปางนี้คือกำหนดตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเสด็จออกจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ตรัสรู้ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ประทับยืนเพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยไม่กระพริบพระเนตรอยู่1 สัปดาห์ ซึ่งถือกันว่าเป็นตอนที่อยู่ในช่วงที่พระองค์เสวยวิมุตติสุข เรียกสถานที่ตรงนั้นว่าอานิมิสเจดีย์ พระปางถวายเนตรกำหนดกันว่าเป็นพระประจำวันเกิดของผู้เกิดวันอาทิตย์ มาดูหัวข้อถวายพรพระถวายพรพระเป็นชื่อเรียกการสวดบทสวด ของพระสงฆ์อย่างหนึ่ง ถวายพรพระคือการสวดของพระก่อนที่จะฉันภัตตาหารในงานพิธีบุญต่างๆไม่ว่าในวัดหรือในบ้านใช้บทสวดเดียวกันประกอบด้วยบทอิติปิโส หรือตามด้วยบทพาหุงและบทมหาการุณิโก ถ้าในงานมีการสวดมนต์ด้วยจะสวดถวายพรพระต่อจากสวดมนต์จบแล้วจึงฉัน ถ้าเป็นการทำบุญในวัดเช่นทำบุญในวันพระจะสวดถวายพรพระอย่างเดียวแล้วฉัน หากเป็นพิธีทำบุญหลังเพลไปแล้วจะสวดมนต์อย่างเดียวไม่ถวายพรพระ เพราะไม่มีการถวายภัตตาหาร ถวายพรพระพูดกันติดปากทั่วไปว่าสวดพาหุงมหากาเป็นต้น มาดูถวายอดิเรกถวายพระพร หัวข้อนี้ถวายอดิเรกคือการที่พระสงฆ์ถวาย อนุโมทนาแด่พระเจ้าอยู่หัวหรือพระราชินีด้วยบท บาลีตอนหนึ่ง แล้วประธานสงฆ์จะถวายพระพรต่อด้วยบทว่า อดิเรกวัสตังชีวตุจบลงด้วยคำว่าขอถวายพระพร แล้วพระสงฆ์ทั้งนั้นจะถวายอนุโมทนาต่อไปจนจบ เพราะขึ้นต้นด้วยคำว่าอ ติเรก และจบลงด้วยคำว่าขอถวายพระพร จึงเรียกว่าถวายอดิเรกถวายพระพร มีข้อกำหนดว่าประธานสงฆ์ที่จะถวายอดิเรกนั้นต้องเป็นพระราชาคณะ หรือพระครูสัญญาบัตรชั้นเจ้าคณะจังหวัด พูดแบบทั่วไปต้องเป็นพระที่มีสมณศักดิ์ที่มีสมณศักดิ์คือ ถือพัดยอดแหลมเท่านั้น คำว่าฐาน ฐานคือส้วมของภิกษุสามเณรเป็นคำเฉพาะฐานสมัยโบราณเป็นโรงเรือนแยกออกไปต่างหาก ส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายวัดจะไม่ได้ ไม่ส่งกลิ่นมารบกวนลักษณะ โรงเรือนจะมีใต้ถุนสูงโปร่งถ่ายเทอากาศได้สะดวก ด้านบนมีฝามิดชิดข้างล่างฝามีช่องระบายอากาศและช่องแสง มีประตูปิดเปิด พื้นปูด้วยไม้หรือเทปูน มีร่องสำหรับถ่ายอุจจาระมีเขียง รองเท้าสองข้าง มีรางส่งน้ำปัสสาวะยื่นออกไปนอกฝามีไม้ซีกเล็กๆมัดรวมกันวางไว้ข้างๆสำหรับเช็ดหรือเสร็จกิจ ในถิ่นที่หาน้ำได้ง่ายก็ชำระด้วยน้ำ ที่ใส่ภาชนะเช่นตุ่มเล็กๆเตรียมไว้แล้ว ส้วมของพระนอกจากเรียกว่าฐานแล้ว ยังเรียกว่าวัดกุตีนะอ่านนะ วัดกุดีนะ ภาษาบาลีอ่านว่าวัดจะกุดี เวจะกุดีนะ ในปัจจุบันไม่นิยมเรียกว่าฐาน วัดจะ กุดีหรือวัดจะกุดีแต่เรียกเอบนะเขาเรียกว่าแต่เรียกแบบทั่วไปว่าห้องน้ำบ้าง ห้องสุขาบ้าง หรือเรียกว่าส้วมต่างๆบ้าง มาดูหัวข้อถาวรวัตถุกันบ้าง ถาวรวัตถุหมายถึงสิ่งปลูกสร้างที่มั่นคงแข็งแรงที่อยู่ได้ยั่งยืนคงทน ถาวรวัตถุในคำวัดใช้เรียก อาคารและสิ่งที่ก่อสร้างด้วยอิฐ คอนกรีตไม้เนื้อแข็ง มีรูปทรงขนาดใหญ่เช่นโบสถ์วิหารศาลาการเปรียญเจดีย์กุฏิเป็นต้น ถาวรวัตถุที่สร้างไว้ในวัดนอกจากเพื่อประโยชน์ใช้สอยแล้วยังถือกันว่า สร้างไว้เพื่อบูชาพระรัตนตรัยเพื่อเป็นที่ประดิษฐ์พระเรียกว่าที่ประดิษฐานพระรัตนตรัย คือถือกันว่าโบสถ์เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธคือเป็นที่ประทับของพระพุทธรูป ศาลาเป็นที่ประดิษฐานพระธรรมคือเป็นที่แสดงธรรมเป็นที่เปิดเขาเรียกว่าเป็นที่เผยแผ่ ธรรม กุฏินะเป็นที่ประดิษฐานพระสงฆ์คือเป็นที่อยู่อาศัยของพระสงฆ์สาวก มาดูหัวข้อถีนมิทะ ถีนมิทะแปลว่าความหดหู่และเคลิบเคลิ้มนะคือถีนะเนี่ยความหดหู่มิทะเนี่ยความเคลิบเคลิ้ม ถีนมิทะหมายถึงอาการที่จิตเกิดความห่อเหี่ยวท้อแท้หมดหวังและเศร้าซึมง่วงเหงาหาวนอน เป็นเหตุให้เกิดความหมดอาลัยความเกียจคร้านไม่กระตือรือร้นปล่อยปละละเลยไปตามยถากรรมจัดเป็นนิวรณ์ คือเครื่องปิดกั้นขัดขวางมิให้บรรลุถึงความดีและปิดกั้นความดี มิให้นะเข้าถึงจิตนะถ้าเราอยากรู้เรื่องนี้ก็ต้องไปดูเรื่องของนิวรณ์ ถีนมิทะเกิดจากอรติคือความไม่ยินดี ความเกียจคร้านและความเมาอาหารคืออิ่มเกินไป แก้ได้ด้วยอนุสติ คือระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยเป็นต้น วันนี้สาธุชนผู้ ติดตามรับฟังญาติโยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายตลอดทั้งท่านผู้มีบุญมีฤทธิ์มีอำนาจทุกท่านหมดเวลาแล้วสัญญาณระฆังดังแล้วจะต้องไปทำวัดสวดมนต์ในช่วงของตีสี่ วันนี้ฝาก ข้อคิด ในเรื่องของอุปถัมภ์ค้ำชู สนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของ ปัจจุบันกับผมข้าพเจ้า กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาโท ก็ ฝากบอกบุญท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ปัจจุบันค่าเทอม 30,000 กว่าบาทต่อเทอม กับผมข้าพเจ้าอาตมาภาพเนี่ยเป็นพระลูกวัด อยู่จังหวัดพิจิตรนะคือสังกัดวัดอุตภเปาตำบลดงบักคำอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร บางครั้งก็จะมีกิจนิมนต์บ้าง มีบ้างไม่มีบ้าง และก็เป็น หน้าที่ การเดินทางไกล อาจจะมี ข่าวดีบอกญาติโยมว่าถ้ามีโอกาส อาตมาก็อยากให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันสนับสนุนในเรื่องของ ทุนการศึกษาทำตามกำลังศรัทธาของญาติโยมผู้มีฤทธิ์มีอำนาจมีบารมี มีบุญเกื้อหนุนสงเคราะห์เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็ ถ้ามีโอกาสได้ยินได้ฟังรับฟังจนจบ อาตมาก็ฝากบุญของทุนการศึกษาเล่าเรียน เพราะว่า ปัจจุบันก็อยู่ในเทอมที่2แล้ว และก็จะปฏิบัติพระกรรมฐานอีก7เดือน ดังนั้นค่าเทอมจึงเป็นส่วนสำคัญของการเดินหน้าในการศึกษาระดับปริญญาโท หากญาติโยมได้มีโอกาสได้รับฟังจนจบได้ยินเสียงอาตมาภาพ ก็ฝากข่าวนี้เป็นข่าวดีร่วมกันสนับสนุน พระสงฆ์ที่ขาดในเรื่องของทุนทรัพย์ในการเรียน เพราะกิจนิมนต์อาจจะเป็นบางครั้งที่มีบ้างไม่มีบ้าง และเป็นการเดินทางตลอดเทอมจนกว่าจะจบ ก็คือตั้งแต่พิจิตรถึงกรุงเทพก็มีค่าใช้จ่าย พอสมควร และในการเผยแผ่อาตมาก็ต้องชำระค่าอินเทอร์เน็ตเป็นรายเดือน นะก็ อยู่วัดก็ใช้ Wi-Fi ก็เดือนละ300กว่าบาท ถ้าทางโทรศัพท์ด้วยการเดินทางก็เดือนละ200กว่าบาท ในจะค่าภัตตาหารในจะค่า เอกสารในการศึกษาเล่าเรียนฝากไว้หากญาติโยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่จะสนับสนุนส่งเสริมพระลูกพระหลาน ก็ติดต่อทางแพลตฟอร์ม อาตมาได้หรือฝากข้อความไว้ในแพลตฟอร์มได้ มีโอกาสอาตมาก็จะมาตอบเพราะว่า เทปที่พูด ที่เผยแผ่ธรรมะนั้นจะลงในช่องทางสองทางคือ ในส่วนของ YouTube และก็ในส่วนของไทม์ไลน์ก็แพลตฟอร์มก็คือทาง Facebook นะเผยแผ่ตลอด ทุกๆวัน ดังนั้นวันนี้ด้วยเหตุของกุศลจริยาที่ได้ยินได้ฟังกันได้ติดตามรับฟังกันมา อาตมาก็จะนำ คำวัดบ้างพระไตรปิฎกบ้าง อรรถกถาบ้างมากล่าวให้ญาติโยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้มีบุญทั้งหลายได้รับฟัง ก็ติดตามรับฟังได้ ตามแพลตฟอร์มดังกล่าว วันนี้หมดเวลาแล้วขอท่านทั้งหลายพึงงอกงามไพบูลย์ ในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้แก้วกล้าอาถรรพ์ในการฝึกฝนอบรมขัดเกลาตนเอง เป็นผู้องอาจ มาดมั่นในการกระทำคุณงามความดีแล้วไซพึงงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา คงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นทุนเป็นกุศลส่งเสริมบุญบารมีทำอะไรทำธุรกิจ การค้าก็ขอให้เจริญงอกงามไพบูลย์ นะในการเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดทุกสถานที่เดินทาง ตลอดทางมีอายุวันโนสุขังพลัง มีบุญส่งเสริมให้งอกงามไพบูลย์ตลอดวันหนึ่งคืนหนึ่งจวบถึงสำเร็จมรรคผลพระนิพพานทุกท่านทุกนามทุกตนเทอญขอเจริญพร